คนวันเสาร์นะคะ ใครที่เกิดวันเสาร์หลังออกพรรษานี้ สิ่งดีๆ อะไรรออยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอยากสื่ออะไรครูบาอาจารย์ท่านอยากสื่ออะไรใครที่เกิดวันเสาร์อยู่ฟังให้จบ และถ้าคิดว่าใช่อยู่ฟังให้จบ แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่หรือว่างมงายก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ การที่เรามาเจอกันในแต่ละครั้ง ในแต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องบังเอิญเดี๋ยวมี่จะแรนดอมไพ่มา3ใบนะคะ แล้วก็พูดตามไพ่ไพ่เป็นที่ปรึกษาไพ่เป็นแนวทาง แต่ไพ่แม่นๆนะมี่บอกเลยว่าไพ่แม่นไพ่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้เอาอะไรมาไม่ปังก้อน เอาอะไรมาไม่ปังก้อนแม่ โอ้โหขนลุก ขนลุกมา ไพ่ใหญ่ขึ้นมาทั้ง3ใบจ้า เอาอะไรมาไม่ปัง โชคลาภกำลังมานะคะ การเงินกำลังมา สิ่งดีๆกำลังมา ไพ่ดีไพ่เวทมนต์อยากได้อะไรเสกเลยจ้านะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่ คนวันเสาร์เป็นคนที่เขาบอกอะไรนะ สามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายนะคะ เป็นคนมีองค์อยู่ในตัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว และสามารถที่จะสื่อสาร คือเป็นคนที่มีเซนส์แรง มีคนเป็นคนมีเซนส์อะถ้า ในสายของสายนาคก็จะบอกเลยว่าเป็นสายที่วันเสาร์เนี่ยนะคะ เป็นสายพญานาคโดยแท้เนาะนะคะ ถามว่าในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภอะไรมีไหมมีแน่นอนเสกได้เลยจ้ะอยากได้อะไรเราเป็นคนเก่งอยู่ในตัวเรามีพรสวรรค์อยู่ในตัวเราอยากได้อะไรเราทำเถอะใครที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมี่บอกเลยว่าทำได้เลยนะคะ เรามีความสามารถอยู่ในตัวแม้จะไม่ได้เรียนมาก็ตาม สามารถที่จะทำได้ ให้โอกาสตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เจอสิ่งดีๆ ได้เจอโอกาสดีๆ โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาเงินหลั่งไหลเข้ามาเดี๋ยวมีคนช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครูบาอาจารย์ของเรานั่นแหละที่จะช่วยเหลือนะคะ ไพ่สตรองขึ้นมาบอกเลยว่าในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ คุณเก่งมากเป็นคนเก่งเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่มีบริวารเยอะมีคนที่ให้ความช่วยเหลือเราให้ความช่วยเหลือเขาเขาให้ความช่วยเหลือเรานะคะไพ่3ใบขึ้นมาปังปุริเย่บอกเลย คนวันเสาร์ขอให้คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติ อ่ะหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำคือต้องสวดมนต์ไพ่เวทมนต์ขึ้นมา คุณอยากได้อะไร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้กับกายสังขารของเราเทวดาประจำตัวนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ ท้าเลยว่า จากวันนี้ที่เห็นคลิปนี้จนถึงสิ้นปีถ้าคุณสวดมนต์ทุกวัน ความคาดเหนือความคาดหมายจะมาหาคุณ แน่นอน แน่นอนเลย ใครที่เจอคลิปนี้ขอให้โชคดีอวยพรให้เลยนะคะ